ช่วยกันช่วยกันครับ วันนี้เป็นวันหยุดชดเชย โควิด-19 เอาเก็บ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  เอาเก็บครับเก็บครับ ไปเก็บดีๆครับเก็บดีๆครับ เอาเร็ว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  เอาเก็บครับเก็บครับ ช่วยกันช่วยกัน นักเรียนครับ อยู่ประจำโต๊ะตนเองครับ เข้าโต๊ะตนเองครับ ได้ยินคุณครูบอกไหมครับ ดินสอ สี ที่เป็นแท่งเก็บไปลงถังครับ เธอเอาไม้ไปไว้โต๊ะครูให้หน่อย นักเรียนครับเข้าประจำที่โต๊ะเก้าอี้ตนเองครับ
นั่นเก็บโต๊ะ
โต๊ะตัวเองครับ กระดานครับ ว่าไง สองชิ้นนี่ครับ เอาเก็บเร็วเร็วเร็ว ครูนับ1 ถึง 5 1นี่อยู่ใต้เก้าอี้ครูนี่ครับ2มาเอา3ทุกคนเตรียมตัวลุกครับ4เข้าแถวครับ5ทุกคนไปเข้าแถวตรวจขยะครับ วันนี้เราเรียนชดเชย วันหยุด เสาร์ที่ 26 กันยายน 2563 เอามา ตรวจครับ มาลูกมาแซงมาเลยครับแซงมาครับ แซงมาถ้า ใครไม่พร้อมก็ แซงหน้ามาเลยครับ เห็นไหมครับเราทำทุกวัน เป็นวันเรียนตามปกติหรือเรียนชดเชยก็ทำ เป็นภาระหน้าที่ที่ครูนักเรียนต้องร่วมด้วยช่วยกันในเรื่องของความสะอาด เป็นสิ่งแวดล้อม ที่อยู่รอบๆตัวเราต้องทำให้สะอาดนะครับน่าอยู่น่า เรียน ครับนี่คือห้องปฏิบัติการพร้อมสอนโรงเรียนเทศบาลพนา อำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญความช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ